ทุกคนครับเข้าสู่วันที่ 17 ของการปะทะที่ชายแดนไทยกัมพูชาแล้วนะครับ ล่าสุดเช้าวันนี้กองทัพภาคที่ 1 ได้อัปเดตว่าจุดใหญ่ๆ 3 จุด เราได้ยึดและควบคุมได้แล้วอย่างน้อย 2 จุดนะครับกองทัพภาคที่ 1 โพสต์ว่าเรายึดและควบคุมบ้านคลองแผงและบ้านหนองหญ้าแก้วได้แล้ว เนื่องจากพื้นที่แนวรบทั้ง 3 แนวรบในพื้นที่ชายแดนจังหวัดสระแก้วมีลักษณะเป็นที่โล่งไม่มีฐานที่มั่นหรือกำบังที่มีความแข็งแรง ง่ายต่อการเป็นพื้นที่โจมตี อีกทั้งฝ่ายกัมพูชายังใช้พื้นที่พลเรือนเป็นที่ตั้งทางทหารในการโจมตีมายังฝ่ายเรา ณ ขณะนี้ครับพื้นที่บ้านคลองแผงอำเภอตาพระยา ฝ่ายเราสามารถยึดควบคุมพื้นที่ดำเนินการสถาปนาที่มั่น ใช้อาวุธยิงสนับสนุนเพื่อควบคุมพื้นที่ ซึ่งฝ่ายกัมพูชายังมีการต้านทาน ด้วยการยิงอาวุธยิงสนับสนุนโดยเฉพาะ BM21 มาอย่างต่อเนื่อง พื้นที่บ้านหนองหญ้าแก้วอำเภอโคกสูง เราสามารถยึดควบคุมพื้นที่ดำเนินการสถาปนาที่มั่น และใช้อาวุธยิงสนับสนุนเพื่อควบคุมพื้นที่ ฝ่ายกัมพูชายังมีการต้านทานด้วยการยิง BM21 มาอย่างต่อเนื่องเช่นกัน แต่จุดที่เรายังควบคุมไม่ได้ครับคือพื้นที่บ้านหนองจานอำเภอโคกสูง เนื่องจากฝ่ายกัมพูชาได้เสริมความแข็งแรงของที่มั่น และโจมตีฝ่ายเราด้วยอาวุธปืนใหญ่ เครื่องยิงลูกระเบิดและ BM21 มาอย่างต่อเนื่อง ฝ่ายเราได้ปฏิบัติการด้วยความรอบคอบ และใช้อาวุธยิงตอบโต้เพื่อช่วงชิงและควบคุมพื้นที่อย่างเบ็ดเสร็จต่อไปครับสำหรับเช้าวันนี้ครับนักข่าวรายงานมาว่าในพื้นที่บ้านคลองแผงบ้านตาพระยากัมพูชายิง BM21 มาใส่ไม่ต่ำกว่า 80 นัด และล่าสุดพบ BM21 ตกในพื้นที่บ้านหนองจานและบ้านอ่างศิลา แต่เบื้องต้นยังไม่มีรายงานความเสียหายครับ แล้ววันนี้ต้องจับตาการประชุม GBC นะครับว่าตกลงแล้วจะประชุมกันได้หรือไม่กัมพูชาจะมาหรือเปล่า